มีน้ำเป็นแบบ น้ำเป็นเหงื่อหรือคอนเดนต์เนี่ยนะครับผม เมื่อมันมีน้ำอยู่ในถุง ตรงนี้นะครับ ถุงลักษณะอย่างนี้ น้ำมันก็ ระ <coughs> เหยไปเต็ม มันหยดไม่หมดนะครับ เนี่ย มันก็จะมีขังอยู่ตรงนี้เมื่อขังปุ๊บนานๆไปนะครับ การระเหยก็จะ น้ำก็จะระเหยขึ้นมาตรงที่ ลูกฝรั่งนี่นะครับ ก็ทำให้ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง ช่องเกษตรผสมผสานนะครับ ปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูฝรั่งกิมผลฝรั่งกิมจูนะครับ ที่เราห่อแล้วนะครับ ที่เราห่อแล้วมันก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ อ่า เรามีวิธีแก้ยังไงนะครับ นี่นะครับ ฝรั่งที่เรา ห่อพร้อมที่จะตัดขายนะครับ มันก็จะมี ดำๆแบบนี้นะครับ มัน เกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ ก็มาดูพร้อมๆกันนะครับ ก็จะพาเดินดูในต้นมาเลยนะครับ เราจะได้รู้ปัญหามันครับ จะหาดูว่ามัน ลูกไหนที่มันเป็นลักษณะแบบ ที่เมื่อกี้นี่นะครับ เราก็จะเปิดดูนะครับ นี่นะครับ ลูกนี้ ก็มี เป็นสีแบบนี้นะ แล้วจะเอากระดาษออกให้ดูนะครับ ที่มันเป็น ผลอย่างนี้นะครับเป็นผลเน่า นี่นะครับ ออกมาเลยครับ เดี๋ยวดูเลยครับ นี่คือลูกฝรั่งที่ ได้มาจากต้นมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ สาเหตุนะครับผม เมื่อเราห่อแล้วนะครับ ผมดู รอบๆไปนะมันมันไม่มีแมลงวันมาเจาะ ไข่ใส่นะ ดูแล้วไม่มีนะครับ ก็สรุปได้ เป็นสาเหตุตรงนี้ดีกว่านะครับ เมื่อออกมาแล้วเราก็เห็นน้ำนี่ไหมครับเนี่ย นี่นะครับ น้ำในถุงนี่นะครับ มันจะมีน้ำเป็นแบบ น้ำเป็นเหงื่อหรือคอนเดนต์เนี่ยนะครับผม เมื่อมันมีน้ำอยู่ในถุง ตรงนี้นะครับ ถุงลักษณะอย่างนี้ น้ำมันก็ ระ <coughs> เหยไปเต็ม มันหยดไม่หมดนะครับ เนี่ย มันก็จะมีขังอยู่ตรงนี้เมื่อขังปุ๊บนานๆไปนะครับ การระเหยก็จะ น้ำก็จะระเหยขึ้นมาตรงที่ ลูกฝรั่งนี่นะครับ ก็ทำให้ มีความชื้นนะครับ มีความชื้น แล้วก็จะเกิด เป็นเชื้อราขึ้นมานะครับ ทำให้เน่านะครับ อันนี้เนี่ยสาเหตุที่ ฝรั่งกิมจูที่มัน เราห่อแล้วมันเน่าอย่างนี้นะครับ มันเป็นเป็นเชื้อราเกิดจากความชื้นของน้ำ ในถุงนี่แหละครับ ที่มันเกิดการคอนเดนซ์หรือเขาเรียกว่าการระเหยขึ้นมา ส่วนในลูกฝรั่งก็นานๆไปเป็นเดือนนะ ถ้าเราไม่มา <coughs> ไม่เห็น เราไม่เอาน้ำออก มันก็จะเป็น อย่างนี้แล้วก็จะเน่าอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสาเหตุ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือพวก ที่แมลงวันมัน ลูกมันโตแล้วเราไปห่อ นะครับ ลูกมันโตเกินเหรียญเหรียญสิบ มันจะมีพวกแมง แมลงวันทองเนี่ยนะไปเจาะเจาะไข่ใส่นะครับ เราไม่ได้สังเกตเมื่อเราห่อแล้ว ลูกมันได้เดือนสองเดือน ไอ ไข่แมลงวันนี้ก็จะเป็นตัวแมลงวันนะครับ เป็นหนอนนะครับ มาสอนใส่ ก็จะเป็นแมลงวันต่อ อันนี้อีกกรณีที่สองนะครับ แต่ถ้าลูกนี้นะครับ ผมดูแล้วไม่มีนะ เป็นลูกอันนี้ยัง ดีอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผม เอาให้ดู อืม ไม่มี ไม่มีหนอนครับ นั่นก็เกิดจาก อ่าฝรั่งกิมจูเราห่อไว้ นานๆแล้วมันจะมีน้ำขังในถุง นะครับ ขังในถุง การ มีน้ำขังในถุงนานๆก็จะระเหยขึ้นมาใส่กับอ่า ลูกฝรั่งนี่แหละครับ ก็ทำให้มัน เกิดความชื้น ก็จะเป็นเชื้อราทำให้ฝรั่งเน่าครับ นี่คือสาเหตุ การแก้ไขก็คือเรา ต้องดูบ่อยๆ ถ้าตรงไหนมันมีน้ำอย่างที่ผมว่านะ ต้องเจาะรู บางทีเจาะรูมันก็ยังไม่ออกทั้งหมด มันมีน้ำขังอยู่นะครับ เราต้องมาดู แต่อย่างว่านะครับ ฝรั่งทุกสวนเพราะว่าไอ้ว่าจะถ้าเยอะๆหน่อย เราก็ดูไม่เต็มที่ทุก ทุกลูกหรอกครับเนาะ แต่ถ้าเราเห็นแล้วก็ดูได้นะครับ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะมี สาระมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับที่เราห่อแล้วพร้อมตัดขายเนี่ย มันเป็น เน่าอย่างนี้นะครับก็เกิดจาก ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ครับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม